สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ เชิญดูกราฟหุ้นนะครับ DR Top Gainer ห้าสิบสอง Week High ไทย ยี่สิบสี่ เดือน เก้า สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสำหรับวันนี้เซ็ตบวกดีนะฮะ สิบสี่จุดสองศูนย์ จุดเลยนะครับ ก็เนินไม่ได้เชียร์นะครับ เพราะว่ามันไม่แม่นยำอะครับ ต้องบอกความจริงนะ ของผมเนี่ยตอนเนี้ย win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็ได้กำไรอยู่นะ เพียงแต่ว่า key สำคัญนะครับ ที่ผมได้กำไรนั้นไม่ใช่ win rate ครับ แต่เป็นเรื่องของการ exit Position Sizing แล้วก็ Trading Management ครับ ถ้าคุณ get ว่า exit Position Sizing แล้วก็ Trading Management สำคัญนะกว่า entry นะ ผมว่าเมื่อนั้นจุดเปลี่ยนคุณเริ่มขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจก็ผมว่าคุณจะยังคงดิ้นรนอยู่ต่อไปนะ ผมบอกเลยเซตบ้าไม่ใช่เว้ย ดูสิเว้ยดูเซตเป็นไงฮะเซตเป็นไงฮะดีดขึ้นไปทำ new high ไหมเอ่อ high เดิม หนึ่งสี่หกสองจุดสามห้า ยังครับยังครับ อย่างนิดนึงครับ ก็สวยเหมือนกันนะ มีพลังกันฮะห้าสอง week high วันนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า ตัวด้วยกันครับ บี ดี เอ็ม เอส อ่าเคลียร์ฮะ บี เอ็ม R S C I T H ทะลุได้ครับ ห้าสอง week high นะ เออ ใช้ได้เว้ย ซี พี ไอ เช่นกันครับ ห้าสอง week high สวยเลยฮะ ดูภาพใหญ่เป็นไง เอ๊ะ เหมือนกับว่าพึ่งใช่ไหมเนี่ย ไปกระแทกครับ ไปชนเฉยๆครับ ยังไม่ใช่ มันยังไม่ทะลุนะ แค่ชนเฉยๆเดลต้า เฮ้ย เดลต้ามาเว้ย เดลต้ามานะครับพี่น้อง โอ้โห นานๆทีครับ จะมีห้าสอง week high จากเดลต้านะครับ โอ้ แบบนี้ แบบนี้ เออ น่าสนใจนะเดลต้านะครับ เดลต้ามาแล้วครับ ในสุดก็ ก็เป็น setup แล้วครับ <laughs> เข้าสู่ setup ผมแล้วครับ ดี ไอ เอฟ รอตั้งนานฮะ ไปต่อครับนะฮะ อันนี้ผมก็มีแหย่นะ แหย่ตั้งแต่แท่งนี้ แล้วก็ติดมานะฮะ เอฟ เอ็น ดี อย่าง เค บี เอส เอ้า เปิด gap แล้วโดนเทลงมาครับ เริ่มมีการ take profit แล้วครับนะฮะ เค ที บี เปิด gap ครับ แต่ว่ายังไม่ทำ new high ได้นะ แค่ชนนะฮะ เอ็ม เอฟ ซี โอ้ไปต่อสวยงามครับนะฮะ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ย ถ้าทันคงได้ประมาณนี้เนาะ ยี่สิบสองจุดเก้า เนาะ โอ้โหโอ้โห เป็นผมไม่ทันอ่ะเพราะว่าไม่น่าจะผ่าน list ผมนะฮะตัวนี้นะ ก็ไปเข้าไปครับ ให้คนที่เขาทำงานบ้านได้ตังค์ไปเนาะ อย่าคิดเอาทุกตัวครับมันมัน มันไม่สามารถผ่านสายตาได้หมดแล้วครับนะฮะ มิตซุย สิบเก้ามิตซูสิบเก้าเนาะ โอ้โห my god ไปดีแล้วครับเปิดกลับไปต่อนะฮะโอ้ ไม่ทันว่าตัวนี้โมโนครับเป็นไง อ่าพักตัวแล้วครับโมโน เอ็น DR เอ็น ดี Rubber เฮ้ยเดี๋ยวนะยังไงยังไงสิ Rubber อ่ะกระแทกครับโอเค เอ็น DR นะฮะ กระแทกนะขอ alert หน่อย เอ็น DR สองจุดหกสี่เหรอ เดี๋ยวนะ เอ็น DR ตั้งไปเลยเดี๋ยวลืมฮะ สองจุดหกสี่ โอเคนะฮะ ต่อมาครับ เอ็น เอส แอล อืมเปิดแกปแล้วก็ยังคงยืนดีนะฮะ ผล ผลธัญญะเป็นไงไม่มีอะไรเนาะ Pro N โอ้ยยังโหดนะ Pro N โอ้ ไม่มีกับเขาเลยครับ Pro N โอ้มันวิ่งงามจริงครับแข็งแรงอย่างโอ้โหสุดๆเลยฮะ ตรงนี้ นี่คือเป็นจุดแรกเนาะถ้าถ้าจะเข้านะครับของผมมองด้านหลังผมไม่ทันนะตอนนี้ แต่ผมไม่ได้เข้านะเพราะว่าเดี๋ยวนะแท่งนี้เท่าไหร่ แท่งนี้อยู่ที่เดือนเท่าไหร่ อ่าสิบสี่เดือนสามยังไม่หับสอง week high เนาะ ห้าสอง week high น่าจะโอ้ น่าจะพึ่งมั้งเนี่ยใช่ไหม ไม่วันแท่งนี้ห้าสอง week high นะผมว่านะ เพราะว่าเดือน เดือนแปดสองพันยี่สิบสี่โอ้พึ่งมานี่หว่า นี่ครับพึ่งห้าสอง week high เนี่ยฮะ ตรงนี้เลย แท่งเนี่ย นี่ครับโอ้ห้าสอง week high เนี่ย สามจุดห้าศูนย์เลยนะครับ ก็ไม่ทันอยู่ดีเนาะไม่ทันอยู่ดี มี bias แล้วกันเพราะว่ามันไปไกลละ ก็เลยไม่ไม่ได้เข้านะ ไม่เป็นไร prospect ครับ prospect เออ ก็ อะไรเนี่ย prospect ไปไปเนาะ เอ่อ คิว เอช เอ่อ H R read ครับเป็นไงเฮ้ยเพิ่งมาเว้ย ไหนเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอขอบีบหน่อย ประมาณนี้ไหม เดือนเดือนแปด เดือนเก้าอ่ะนะฮะเพิ่งเพิ่งทะลุห้าสอง week high ได้ฮะเนี่ย หกจุดเก้าศูนย์เนาะตอนนี้เนาะ เอ่อ Rock Tech เม็ดตัวเขียวนะฮะ เอส ซี ซี เช่นกันเนาะสีไทย ข้ามไปแล้ว โอ้สีไทยไปแล้วฮะ ทำห้าสอง week high ขึ้นเนิบนับเนิบนับเหลือเกินนะฮะ เอส เอส ซี อ๋อเม็ดตัวเขียวนะฮะ ที เด็กซ์ ฮะ ที เด็กซ์ Thailand Dex เซ็ต ห้าสิบ ไปต่อครับสวยงามนะฮะ ที อี จี เอช นะฮะ โอ้ยเคลียร์เดี๋ยวนะ เคลียร์แล้วก็ยืนไม่ได้นะครับก็ อ๋อปิดตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าพอยังพอมีมีหวังอยู่นะเพราะว่ามัน เพิ่งทะลุ ฐานราคาได้เนาะเป็นแนวต้านสำคัญเลยครับนะฮะก็ น่าดูชมครับว่าจะยังไงนะก็จะไปต่อแล้วจะพอแค่นี้นะฮะ ยู โอ บี สิบเก้าครับเป็นไง อ๋อ ปิดที่เดิมนะ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี อ่าทำนิวไฮเล็กน้อยครับ ดู top gainer หน่อยเนาะเป็นยังไงอ่า top gainer หุ้นเข้าใหม่ตัวหนึ่งครับ เอส อี ไอ นะ เอส อี ไอ ไม่ได้เข้า พี แอล ซี เฮ้ย เกี่ยวกับยาเหรอวะ เอ้ย น่าสนใจไว้บวกไป ทำไมจะแดงนะแต่บวกไป หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดยอดนะ ดีใจด้วยนะครับ คนที่มีอยู่เนาะ เอ พี พี เนี่ย ลิงเนาะ ลิงเลยครับนะ คือถ้าถ้าจะดู setup ก็เนี่ยฮะ เป็น วี ซี พี นะครับ พุ่งพุ่งไปได้เลยนะฮะ ไม่ทันเหมือนกันฮะ <laughs> ไม่ได้ทำกัน ไม่ได้อยู่ในเรดาร์เลยฮะตัวนี้นะ เอ่อ พี ที ที ซี จี ครับ อุ้ย พี ที ที จี ซี นะ พุ่งเขียวยาวเลยครับนะฮะ ก็สุดยอดเลยแข็งแรงนะฮะ เอ่อ เจ เอส พี อ่า พุ่งเช่นกันครับ แต่ว่าทิ้งไส้เนาะ สิริ พี ครับ อะไร เอ่อ เอ็น วี เอ็น วี เป็นไง อ้าว ทิ้งไส้ซะงั้น อ๋อ บี เอส อาร์ ซี ทราบคำต่ำไม่เว้ย บางจากศรีราชา พี แอล ซี นะฮะ ก็อะไรเนี่ย เอ๊ะอันนี้ป่ะที่เขาไทยออยป่ะ ไม่แน่ใจนะว่าเคยใช่ป่ะ T H A I O I L เออ น่าจะเป็น น่าจะ น่าจะเปลี่ยนจากไทยออยเนาะ คิดว่านะ ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำการบ้าน เออเทอร่าครับ เทราไบต์อ้าเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เทราไบต์ หนึ่งจุดแปดเจ็ดนะฮะ breakout แล้วยืนไม่อยู่นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว ยู อี ซี เอส ซี จี พี อุ้ย สุดยอด แข็งแรงมาก เอ็ม เอฟ ซี ครับ โอ้ แข็งแรงมากเลย S Prime ครับ S Prime เป็นไง อ่ะ พอไหวครับ พอไหว ระดับนี้ฮะ สองจุดศูนย์สี่ นะ เป็นตัว เอ็น พี เค อะไร เอส ที เอ็กซ์ ฮะ เอส ที เอ็กซ์ อ่ะ มีการกลืนกินนะฮะ กลืนกินแท่งที่ผ่านมาได้เนาะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ครับ มาทะลุได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ครับ โอเค พอมีความหวัง ไทยรับเบอร์ก็ อะไรเนี่ย ไม่ค่อยชัดเนาะ เอ๊ะ วันนี้ดู เนี่ยครับ ตัวอย่างพาราน เอส ที เอ ก็โอเคนะฮะ ก็พุ่งได้ดีนะฮะ พี เอส แอล Commodity ตัวนะครับ ไปแล้วครับนะฮะ ผมมันก่อนผมก็แอบแย่นะฮะ ตรงมันลงมาที่ระดับเทสกับแนวแนวแนวต้านนี่เนาะ แย่ไปครับ แล้วก็เออฟุกได้เฉยฮะ เป็นหน้าเทรดที่ผมไม่ไม่ค่อยชัวร์ผมเลยค่อยแย่ไปนิดหน่อยครับ เอ่อ เอ็ม ยู ดี มัดแมนเป็นไง ไม่มีอะไร ที อาร์ พี อ๋อ พุ่งขึ้นครับ พุ่งขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ ที อี จี เอช ครับ เอ้าอ๋อเมื่อกี้ว่าไปแล้วเนาะตรงนั้นสองวิ่งหายได้ครับ มีหุ้นที่เอ่อ DR DR เนี่ยมาแล้วนะ DR นะ ท่านใดที่ ท่านใดที่เคยเป็นแฟนคลับนะครับ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ไม่มีอะไรเนาะ บาบา บาบา แปดสิบ นี่ครับ เบรกเอาไปแล้วครับ ไปตู้ แปดสิบ breakout จากข้างล่างเช่นกันนะฮะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ยังครับ ยังยังรอนะฮะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ครับ พุ่งแรงมากครับนะฮะ สุดยอด ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง โอ้โห ไปต่อสวยงามมากนะฮะ ดี บี เอส หนึ่งเก้า ครับ พักตัวหน่อยนะฮะ อี หนึ่ง วี ไม่มีอะไรเนาะ เอฟ ยู อี ไม่มีอะไร Gold สิบเก้า เป็นไง อ่ะ เริ่มมีวี่แววแล้วครับ ดันไป กระแทกนี่เนาะ ฟื้นกลับมานะฮะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่พุ่งได้แล้วครับ เอช เค หนึ่งสาม สวยงามเช่นกันครับ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง เช่นกันครับ แข็งแรงฮะ เอช เค Tech หนึ่งสาม โอ้โห แข็งแรงมากนะฮะ Honda อ่าเข้าใหม่นะครับ Honda สิบเก้า เป็นไง อยู่ในฐานนะครับ อินเดีย อินเดีย สิบเก้า อยู่ในฐานนะครับ แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง โอ้ย จากก้นนะฮะ มิตซู อ่ะ นี่ตัวใหม่เช่นกันนะครับ มิตซู สิบเก้า เนี่ย ภาพเรื่องนี้เนาะ all time high อย่างงดงามครับ เอ่อ เอ็ม ยู เอฟ ซี ไม่ใช่ เอ็ม ยู เอฟ จี ไว้นึกว่า แมนยู นะครับ อ่า อยู่ในฐานนะครับ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ NASDAQ เป็นไง โอ้ ยัง ยังอยู่ในฐานนะครับ พิงอันครับ พิงอัน แปดสิบ โอ้ ทะลุได้นะครับ สวยงามครับ เอส ไอ เอ ผมก็ เห็นสัญญาณแล้วครับ ผมเลยเข้านะ พวกนี้นะ ที่ผมกลับมาทำ DR ให้ดูเพราะว่าผมเห็นสัญญาณผมเลยเข้า แล้วก็ทำให้ท่านดูนะ เอ่อ ทันบ้างไม่ทันบ้างครับนะ ก็ แล้วแต่นะ ตัวไหนทันก็เข้าครับ โดยเฉพาะหน้าเทรดที่ ที่ใช่เนาะ Singtel แปดสิบ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า โอ้ย Sony แปดสิบ อยู่ๆก็ เอ๊ะ แปลกๆเว้ย ลองแวะดูสิ เอ้า เจอพอดีว่ะ เจอจุดเข้าซื้อพอดีเลย เออ มันเป็นเหมือนกับ ความฟุกนะฮะ สตาร์ ห้าพันหนึ่ง โอ้ ดีจากก้นนะครับ สเต็ก สิบเก้า อ่า ไม่มีอะไรครับ Tencent Tencent แปดสิบ สวยครับ breakout ได้นะฮะ สวยฮะ ไทยเบฟ เป็นไง ไทยเบฟนี่มีติด H ด้วยนะ ไม่มีอะไรเนาะ โตโยต้า แปดสิบ อืม ไม่มีอะไร ยูนิโคล แปดสิบ ไม่มีอะไร ยู โอ บี สิบเก้า ว่าไปแล้วเนาะ Venture สิบเก้า ไม่มีอะไร เสี่ยวมี่ครับ เสี่ยวมี่แปดสิบ งดงามครับนะเนี่ยตัวนี้ก็นำตลาดเลยนะ ผมก็มีตั้งแต่โซน ไม่เป็นโซนประมาณ breakout นี้ไปได้นะ แล้วก็ทนไปนะครับ รู้สึกว่า ไม่รู้แน่ใจเลยผมเองนะ DR ผมกล้าทนถือนานเว้ย แต่ว่าไอ้ตัว หุ้นไทยผมกลับ สวิงเทรดระยะสั้นมากกว่านะ ก็เป็นความแปลก เป็นความรู้สึกแล้วกันว่าเออตัวเนี้ย สบายใจในการถือมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สังเกตตัวเองนะ แต่ว่า ในสุดแล้วผมก็ได้บทเรียนจากนี้ว่าผมควรที่จะ selling into strength ไว้ก่อนครับ แล้วค่อยเข้าใหม่ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทนถือยาวๆหรอกนะ เป็นการปรับเปลี่ยนนะตามความเหมาะสมแล้วก็จริตตัวเองนะ ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณควรหานะฮะ ว่าจังหวะแบบไหนเป็นของคุณฮะเหมือนเหมือนการเต้นรำครับ คุณต้องมีจังหวะตัวเองว่าคุณชอบแบบไหน แล้วก็แบบไหนที่มันเหมาะกับคุณฮะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนชาวบ้านครับ ไม่จำเป็นต้องได้กำไรก้อนโตเหมือนชาวบ้านแต่ว่าเราสบายใจกับมันแล้วก็พยายามปรับ ปรับไซส์ให้เหมาะสมจะดีกว่านะครับ หายเจอครับแล้วอะไรจะง่ายขึ้นเนาะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ